สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาทุกท่านมาดูพันธุ์ทุเรียน ที่เราเรียกกันว่า Graveolens นะครับ Graveolens นะใบจะเป็นแบบนี้ครับอันนี้ ใบใหญ่ๆครับใบทรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่แดงอินโดนะผมบอกนิดนึงอันนี้ไม่ใช่แดงอินโด แต่อันเนี้ยเนื้อแดงนะครับเนื้อแดง จากที่เคยกินนะครับ กินแล้วด้วยแล้วก็ลูกเขาจะกลมๆหนามยาวๆหยีๆหน่อยนะครับ เนื้อเขาจะมีในลูกเดียวกันเนี่ยจะมีเนื้อเหลือง อมส้มมีเนื้อสีแดงเวลางอมจัดนะครับแกะออกมาเจอสองสีเลยนะครับก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเปิดจำหน่ายครับ นี่ ของมีน้อยนะครับของมีน้อยของมีแค่นี้เอง ของมีแค่นี้เองครับ หมดแล้วก็หมดเลยด้วยนะครับหมดแล้วหมดเลยด้วยนะครับหมดแล้วหมดเลยอันนี้ต่อยอดมาจากคุณลุงหลัดแก้ว จากสวนจันทวิสูตรนะครับอันนี้เป็นต้นของสวนจันทวิสูตร ก็เป็นสายพันธุ์ที่เพื่อนสมาชิก สนใจซื้อครับเพราะว่า มีการรีวิวจริงมีกินจริงนะครับ รีวิวจริงกินจริงมีภาพจริงมีของจริงให้ดูนะครับ ไม่ต้องคิดว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ขายอยู่ต้นละ800 บาทครับขายอยู่ต้นละ800นะก็ของมีน้อยนะครับ จะใช้คำว่า limited edition แล้วกันนะครับ limited edition สำหรับคนที่สนใจนะครับแบบนี้นะใบก็แบบนี้ครับ ไม่เหมือนแดงอินโดนะครับไม่เหมือนแดงอินโดใบไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเพื่อสมาชิก ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ครับ คนละอันกันแต่เนี้ย กินแล้ว800 บาทคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่ามี ไม่ถึง10กว่าต้น20ต้นแล้วมั้งเนี่ยหมดแล้วหมดเลยนะครับยังไม่มีการผลิตและพัฒนาเพิ่มเติมมานะครับก็ขายไปประมาณนึงแล้วครับขายไปเยอะอยู่นะ ใครที่สนใจนะครับสินค้ายังมีอยู่นะครับ Graveolens จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ต่อยอดพันธุ์มาจากสวนจันทวิสูตรครับของคุณลุงประหลัดแก้วต้นพันธุ์ออกลูกแล้ว กินแล้วมีรีวิวให้ดู เดี๋ยวถ้าใครเห็นคลิปนี้ผมคงใส่ภาพไปในคอมเมนต์ให้นะครับ แต่ถ้าเห็นอยู่ในคลิปก็ประมาณนั้นนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยกับ LINE แอดกิ่งพันธุ์ทุเรียนจากสวนลุงหมูตุ้ยพันธุ์ไม้กับ Graveolens